โย สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Big Paintball ทู ซึ่งแน่นอนว่าผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ไฟล์เสี่ยงเจ๊งครับ และแน่นอนว่าผมได้ฝาก dislike ของเกมนี่ไว้ด้วยนะ ซึ่งตัวเกมฟรีเขาได้ปล่อยมานะวันที่ สิบห้า มั้งเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นภาคแรกให้ดูนะคือจริงๆอ่ะทุกคนแม่งก็น่าจะไปดูคลิปพวกคนดังๆหมดแล้วแหละว่าเขาแบบเสีย Robux อะไรเงี้ยเราไปเล่นก่อนอันนี้โอ้ยกูก็เพิ่งมารู้เนี่ยกูก็โทษนะกูไม่มีปัญญาซื้ออะฮัลโหลยูเจอร์ reward อะไรอะอ้าวครึ่งตัวเกมครึ่งฮีคือผมว่าระบบเกมภาคสองเนี่ยมันโง่มากเลยนะภาคแรกน่าจะดีกว่าเยอะเลยเออสัตว์ภาคสองดีกว่าซึ่งในตัวเกมภาคแรกก็จะมีกระส่งเฮ้ยกระส่งก็ได้อย่าเพิ่งอะไรเยอะนะครับเล่นๆไปก่อนโอ้ยเฮียคุยเอ้ยกูจะชมมึงนะเว้ยมึงให้กูหน่อยดีมึงได้ไปก่อนมึงได้ไปก่อนคือพวกกระจอกอะไม่ไม่ไม่ควรจะอยู่บนโลกนะเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์โอ้กระสุนโคตรกากกระสุนมันก็ย้อยเฮียเกินเออเออเออโคตรกากอะกากเกินพี่โอ้ยไม่ตุยเฮียเอ้าคือถ้าผมพูดเบามาแล้วเอาปากไปไกลไหมเมื่อไหร่มันก็จะเสียงเบาไปทั้งคลิปเลยซึ่งแม่งไม่ถูกใจกูโอ้ยมึงนี่ทำไมกูไม่ถูกใจมึงคุยอืมแม่งมี sentry พอตัวเกมภาคแรกก็จะมีประมาณนี้ซึ่งกูลืมกดเล่นเต็มจอซึ่งผมจะเริ่มรีวิวจากปืนแรกก่อนก็คือไรเฟิลครับซึ่งเป็นปืน basic ที่ทุกคนน่าจะชอบแล้วทำไมมันเข่าค้างวะมึงไม่ให้กูโหวต map หรอคือโอ้เดี๋ยวมัน bug เหรอคือเนี่ยครับสภาพ big เกมไอ้ควายเฮียเนี่ยแม่งสร้างเกมได้โง่ชิบหายเลยหยอกครับหยอกเดี๋ยวจะลองเล่นไรเฟิลดูนะว่ามันเป็นยังไงซึ่งระบบเกมนี้จะมีสไลด์ด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แจ่มมากเออเยี่ยมโหไอ้เฮียสไนโอ้ไอ้ด้านไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยอยู่บนหอคอยโอ้โหตายโอ้ด้านหลังก็มีให้กูได้ฆ่าเถอะโอ้โหมี barrier อีกโอ้แม่งไอ้เฮียทั้งซ้ายทั้งขวาไอ้สัตว์ ที วีแมนเหรอไอ้เฮียมันโอ้โหกากมากกากมากโอ้โอ้มีเก็บปืนคนโอ้โห sentry พ่อมึงอะไอสัตว์โอ้ยเฮียอุ้ยพ่อมึงวางแคมป์หน้านี้เลยคือระบบสไลด์เกมเฮียเนี่ยเอาตรงนะแทบไม่มีผลไม่มีเฮ้ยหลังกูไอ้เฮียเอ้ยโอ้ถ้ามึงเพิ่มระบบ reload มานี่อย่าโอ้ทำไมมันโง่กว่าภาคแรกอีกวะโอ้โหโอ้นี่ผมโอ้ต้องมาสู้กับพวกเลโก้ผมอยากจะบอกว่าไรเฟิลนี่เป็นปืนที่กากที่สุดใน map เฮียนี่เลยอะ โอ้โหเหี้ยมันหันมายิงกูนิดเดียวอ่ะปืนต่อไปที่เราจะเล่นนะครับทุกคนก็คือ minigun สำหรับใครที่ aim ไม่ค่อยแม่นนี่ก็สาดได้เลยนะครับอืมนี่ขนาดกูสาด โอ้ยเฮีย มันเลยโกงโอ้แม่งเอ้ยเฮียคูมึงให้กูพูดก่อนดิซึ่งโอ้โห หลังก็มีโอคือหมาแบบโอ้โหเฮีย โอ้ sentry ใครวะโว้ยโคตรเฮียโอ้โห เฮียเกิดตรงนี้เลย เออเจอ sentry กูหน่อยหวย ตายตาย โอ้ โอ้โห เออ นี่ครับกระสุนมันแบบไปเลยอ่ะ นี่มันไปเลยอ่ะ โอ้เฮ้ยหลังก็มีเว้ยหลบไม่ทันดิมึงเล่นอยู่พม่าเลยไงวะไอ้เหี้ยปิงมึงโคตรแบบโอ้โหดีเลยจัดเลยอ่ะโอ้โหปิงกูเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คก่อนโอ้โหนี่กูเล่นอยู่พม่ามานี่วะต้องยิงอีนะมันถึงจะพังให้กูโอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะยิงพังคนก็มากัน โอ้โห ยิงมาตั้งแต่หน้าซอยเหี้ยพ่อมึงตายอ่ะ โอ้บางไม่ติดวะควายขี้ ควายกระจอกขออนุญาตเปิดโดนครับเปิดล้างส่งโอ้เหี้ยแม่งรอกูเลยโอ้โหหวยจัด ผมอยู่นิ่งๆไม่ได้ เนี่ย เหี้ยมีตัวไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้ โอ้โหเหี้ยคุยเออนี่เป็นสิโอ้โห โอ้ยเหี้ยหลังก็มีโอ้ยแม่งเอ้ยเหี้ยระบบเกิดเกมเหี้ยนี่โง่มากลูกลี่จัดคุยหลังกูมี โอ้ my god ยี่สิบสี่กะลัด minigun เออมึงเอาเลยเพื่อนเออมึงเอาเลยเฮีย เออมึงเอาเลยโอ้ยหลัง สไลด์ไปครับ โอ้ยไปเกิดใกล้ๆพ่อไหม ไปตัวนึงอะมีอีกไหม มีอีกไหมโอ้ย เฮียเฮียจัดบอกเลยเกมเฮียนี่เฮียจัดระบบเกิดเฮียทุกอย่างเฮียแล้วมึงไม่ให้กูดิคือมึงเป็นควยเลยอะไอ้เฮียมึงไม่ให้กูมึงเป็นควยเลยไอ้เฮีย เรามาลองซุ่มกล่องนี้ดีกว่า โอ้เฮียอะไรอ่ะมึงไม่มี cutscene ส่งให้กูเหรอ เนี่ยกูเจอแล้วเฮ้ยเยี่ยม มันเข้าไปในนั้นแล้ว แม่งก็มีอีกตัวอีกคือระบบเกิดเกม คือระบบเกิดเกมเฮียเนี่ย ไม่โง่ชิบหายอ่ะคือกูต่อให้พวกมึงมา เอ็ม เอ็ม ตัวตัว มึงมา เอ็ม เอ็ม ตัวตัวกูมึงก็แพ้ไอ้เหี้ยหยอกเลยนะครับมันเป็นแค่การแซะ ฮะ มึงเหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหเหี้ยนี่กูมายืนแบบกลางกลางโอ้ยกูเพิ่งเสกของมึงก็ยิงกูเลย ปืน drop เฉย หืม แม่ง หลายที่เหลือเกินปวดหัววะ เดินออกจากจุด spawn เมื่อไหร่นี่กูนี่แทบมีร้องอะ เฮ้ยมันมี barrier โอ้ยเฮียมัน skin เฮียอะไรวะจะรวดปลาฉลามเหรอ ไอ้เฮียอะไรวะโอ้ช่วยกูช่วยกูโดนโดนโดนช่วยกู เฮ้ยดีมากกูรู้แล้วมันมีประโยชน์ยังไง โดนหลบเก่งก็พอ กูว่าไม่พอโอ้โหป้อมโอ้โหเฮียปืนเฮียเกินโอ้ยเกมเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ยใครสร้างเกมเฮียเนี่ยโอ้กูก็ลูกกะเหรี่ยกู โอ้โนกระสุน confirm โอ้เฮียอะไรครับโอ้โอ้โหตั้งแต่บนปราสาทพ่อมึงไงเอาสกูไม่กล้าเดินออกไป ไม่มีตัวอยู่ด้านหลังคือระบบเกิดเกมเฮียนี่พอ เริ่มมาแม่งก็โอ้โหเฮียได้คิวกี่คิวเนี่ยสามสิบกว่าคิวนี่มึงโอ้โหหลอยตูดกูโอ้เปิดโดนเลย เฮ้ยพ่อมึงอะกูเพิ่งโอ้ยเฮียโอ้ยพ่อมึงทำไมกูเล่นแล้วมันกากจังวะอ้าวกูเพิ่งเสกกูเพิ่งเสกโดนแม่งเสกหนูกูกูเออมาเลยมาเลยเออ สุดยอดคือมันต้องตายบ้างแหละกูเข้าใจแต่ไม่บ่อยขนาดนี้มั้งมีสกอร์ตายกูดูก็ดีไอ้เหี้ยมีเทรดเด้เพื่อเทรดกับพ่อมึงนะนี่ขนาดกูกดเพื่อดู skin ปืนมึงยังเบลอร์อะโอ้โหมันจะมีเกมไหนที่มันเหี้ยได้เท่านี้ครับโอ้โหเล่น Big Paintball แล้วค้างครับ โอ้โหเหี้ยโอ้คอมกูไอ้เหี้ยมันดูเล่น Big Paintball แล้วค้างโอ้แม่งเอ้ยค้างครับการ์ดจอก็กินไปเกือบห้าสิบเปอร์แต่มึงอืดหรือว่ากูมีเพื่อนคุณบิตคอยก็ไม่มี ซี พี ยู ก็ไม่ได้ run ร้อยเปอร์อะไรเป็นเหี้ยจอคือเกมแม่งเหี้ยสัตว์สุ่มโชว์นะเงินมันเหลือไอ้เหี้ยกูสุ่มให้เลยอ่ะนี่นี่กูสุ่มให้เลยเนี่ยกูสุ่มตลอดเงินมันเหลือเท่าไหร่สุ่มตลอด เลยแดงอีกแล้วเออเดี๋ยวจะแคปไปอวดแม่กูและไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงฝาก dislike ไว้ให้กับเกมที่เนี่ยก็มึงอะสมควรแล้วไอ้เหี้ยสมควรอยู่ dislike อะมึงได้ dislike ไปมึงอะดีแล้วไอ้เหี้ยดีเท่าไหร่แล้วที่เขายังกดไลค์ให้มึงอะไอ้เหี้ยคูถ้ามันมีปุ่มยิงที่มันเหี้ยกับ dislike อะกูกดเลยเนี่ยอย่างปุ่มเนี้ยคือโดยรวมแล้วอย่าไปหาเลยนะครับอันนี้กดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลย นี่เกมดีจัดนี่กดให้หมดเลย เฮ้ย สัตว์อย่าลืมไปฝาก dislike ไว้ให้กับมันด้วยนะครับอย่าให้มันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนคลิปกูที่คนกดไลค์ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ